บันทึกไทยเบฟหน้านี้เพื่อปลูกจิตสำนึกแห่งการเสียสละกับ วีรบุรุษแห่งสายน้ำ
สวัสดีครับ ผมนิรันดร์นาคทัพเป็นนักประดาน้ำของทีมนาทีส่วนกลาง การทำงานเป็นทีมกับความพร้อมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เวลาลงน้ำจิตใจของพวกเราก็มุ่งมั่นอยู่ที่น้ำ เพราะใต้น้ำเราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่เราก็สามารถจบภารกิจได้ทุกครั้ง เพราะการมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
นิรันดร์นาคทัพพร้อมด้วยกลุ่มอาสาสมัครกู้ภัยทางน้ำคือผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยความตั้งใจ แม้ว่าพื้นที่เกิดเหตุจะเป็นแหล่งน้ำที่มีทั้งความลึก ความหนาวเย็น และอุปสรรคที่ยากต่อการคาดเดา แต่นั่นก็ไม่ทำให้พวกเขาหวาดหวั่น และยังคงมุ่งมั่นช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มกำลังความสามารถ ให้สมกับเป็นวีรบุรุษแห่งท้องน้ำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง
สำหรับผมคิดว่านักประดาน้ำทุกคนภูมิใจทุกครั้งที่ได้ทำเพื่อสังคม
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน